สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทาง ลาว ลาวพัฒนานะคะสำหรับ สูตรหนึ่งนะคะ แอดมินก็จะให้ฮานอยนะคะ แต่ว่า ฮานอยไม่มีคนดูนะคะ ก็เลยไม่ให้แล้วนะคะเนาะ ไม่ไม่ไม่ลงแล้วนะคะ ฮานอยก็ได้เฮนะ ถ้าใครได้ดูนะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมเม้นใต้คลิปนะคะสำหรับฮานอยนะคะ เผื่อใครชอบนะ แอดมินจะได้ลงให้นะคะ งวดก่อนก็ได้เฮกันไปนะ ฮานอยไม่มีคนดูแอดมินก็เลยไม่อยากลงนะคะ เนาะเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ เก้าสามนะหลุดนะคะ ตัววิ่งสามมานะคะ เจ็ดสี่เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้รูด ให้เด่นสี่นะคะ สามสามนะ ถ้าใครรูดก็ได้เฮนะ รูดสามนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา รับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะมี สายวิ่งนะคะ ก็จะมี หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สาม กับ หนึ่ง นะคะ สาม กับ ศูนย์ พูดผิดนะคะ สาม กับ ศูนย์ นะคะ ก็จะเป็น สาม ศูนย์ นะคะ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ได้นะคะ เลขพี่เลขน้องนะคะ สำหรับเด่น สาม นะคะ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็จะมี สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะคะ สาม สอง สาม เก้า นะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด นะคะ เลขเจ็ดนะทุกคนนะเนี่ย สาม หก สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี หก ศูนย์ นะคะ เจ็ด สาม หก ศูนย์ เจ็ด สาม แล้วก็จะเป็น หนึ่งหกนะคะแล้วก็จะเป็นสองหนึ่งนะคะ กันเบิ้ลนะคะแอดมินคำนวณไม่เจอนะคะแต่ว่าเอาไปเผื่อนะคะมีสองสองห้าห้านะคะ อย่าลืมแปลงร่างนะคะแต่แอดมินคำนวณมาก็มีเก้าอยู่นะ แอดมินเลยแปลงร่างนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะหนึ่งหกหกหนึ่ง สามหกหกสาม สามหกสามเก้าแอดมินจะเอาสามหกไปเขียนสามเก้านะแอดมินให้เด่นสามหกนะคะไปเขียนสามหกสามเก้าโอ้ยเนาะไม่เป็นไรนะคะเขียนสามเก้าแล้วก็สามเก้านะคะ แล้วก็จะเป็น สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า